ถ้าจะพูดถึงอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาช้านานหนึ่งในนั้นก็คงหนีไม่พ้นการหาปลาครับไม่ว่าจะเพื่อเอาไปขายหรือเอาไว้กินเองเราทุกคนก็คงจะเคยเห็นภาพวิธีการหาปลาจับปลาแบบต่างๆกันมามากมายครับทั้งการใช้เบ็ดตกปลาทอดแหหรือแม้แต่การยกยอครับโอ้โหมากมายสารพัดวิธีกันเลยทีเดียวครับแต่วันนี้รายการ Made in Thailand จะพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับเพราะเราได้ข่าวมาว่าที่นี่เขามีวิธีการจับปลาที่ไม่เหมือนใครครับเขาใช้ไม้โถกเถกครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการลากอวนหาปลาครับคุณผู้ชมครับแม่ <laughs> ไอ้ไม้โถกเถกที่เห็นแบบนี้สมัยเด็กๆหลายคนคงเคยเล่นกันมาบ้างครับแต่แค่ขึ้นไปยืนก็ลำบากนะครับชาวบ้านที่นี่เขาใช้มันหาปลาได้ยังไงครับโอ้โหและจุดเริ่มต้นมันเป็นมาอย่างไรเราคงต้องให้ท่านนายอำเภอเล่าให้ฟังกันหน่อยละครับ
การลากอวนหาปลา ของชาวบ้านนาว่าตำบลนาว่าอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นการใช้ไม้โถกเถก มาเป็นเครื่องมือช่วยในการ ลากอวนนะครับแต่เดิมนั้น ชาวบ้านใช้คนลากอวนซึ่งจะไม่สามารถลงไปในน้ำลึกได้ นะครับ จะหาปลาได้น้อยตอนหลังมาจึงมีการพัฒนาคิดค้น การเครื่องมือในการที่จะลงไปยังน้ำลึก โดยใช้ไม้ไผ่มาค้ำทอ ในเบื้องต้นเป็นครั้งแรกต่อมาได้มีการพัฒนา เป็นขาโถกเถก ซึ่งขาโถกเถกนั้นก็จะมีหลายระดับ ทำให้สามารถที่จะลงไปหาปลาในน้ำลึกได้การใช้ไม้โถกเถก ลากอวนนั้นก็เริ่มมาประมาณสิบปีนะครับบางลำขาโถกเถกนั้น จะมีสามระดับสี่ระดับนะครับใช้กันทุกครัวเรือนทุกครัวเรือนสามารถที่จะใช้ไม้โถกเถกในการเดินในน้ำเพื่อที่จะลากอวนได้แล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไม่มีที่ใดเหมือนนะครับซึ่งชาวบ้านนะว่าคิดค้นขึ้นมาเองนอกจากจะสามารถหาปลาในน้ำลึกได้นะครับและก็ได้ปริมาณปลามาก ยังสามารถที่จะใช้คนจำนวนน้อยในการที่จะลากอวนนะครับ
<laughs> ท่านนายอำเภอพูดมาสักขนาดนี้เรายิ่งอยากจะเห็นของจริงแล้วล่ะครับว่าแล้วครับวันนี้เราเลยเดินทางต่อมายังหาดสวรรค์สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ครับบริเวณริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนี่ครับโดยมีพี่กำนันยุทธกำนันของตำบลนาว่าครับอาสาพาเรามาดูของจริงกันเลยล่ะครับ
รบกวนคุณพี่กำนันพาไปชมอุปกรณ์แล้วก็พาไปรู้จักกับพี่ที่เขาจะลงหาปลาให้เราดูวันนี้หน่อยครับผมนะฮะพาเลยครับเดินเลยครับผม
ครับผมครับเชิญครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ คุณพี่กำนันครับ อันนี้อันนี้คือไม้ไม้โถกเถกเหรอครับ
ครับผมครับ
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณน้าชื่ออะไรครับผม
ซื้อลำครับลำเจ้ายันท่าครับ
ลำ อ๋อพี่นะครับ
ผมบุญท่านท่องทุ่มครับ
ครับ
ครับ
พี่สองคนนี้เป็นคู่หูในการหาปลา
ครับ
อ่าด้วยไม้โถกเถกนะครับ
ครับ
นะฮะ
แต่ดั้งเดิมแล้วในส่วนของชาวบ้านที่หาปลากันก็ใช้ใช้เป็นการลงดึงดึงอวนธรรมดาแต่แล้วมันมันลงได้ตื้นครับ
ฮะ
พอหลังๆมาอ่าคุณพ่อลำเนี่ยแหละครับ
ครับ
แกเป็นคนดัดแปลงว่า
พ่อหลำอืม
คือคืออยากให้ลงได้ลึกนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้า ถ้าลงโดยไม่มีไม้จะลงได้ประมาณสักเมตรเมตรยี่สิบเซน
อ่า มิดหน้าแล้วจะมิดหน้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ครับแต่ถ้าถ้าใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยจะลงน้ำได้ลึกถึงสี่เมตรนะครับสี่ถึงห้าเมตร
คือต่อขา
ต่อขา
ครับผม
นะว่าง่ายๆคือต่อขาเรา
ครับ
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 ต่อขาเราเพื่อไปลากอวนมาเหรอครับ
ครับผมแล้วปกติตัวตัวนี้จะมีถึง สามสี่ชั้นนะครับแต่ตัวนี้
คือแล้วแต่อยากให้ขายาวแค่ไหนเราก็ต่อ
ครับผมครับ
ก็ต่อขึ้นมาอีกครับ
เราก็ต่อออกไป
ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็จะถูกไหมครับว่าจริงๆแล้วจะไม่ใช้ไม้โถกเถกก็ได้แต่ต้องพายเรือไปแทนใช่ไหมครับเพื่อลากอวน
ครับ ครับ ปก ปกติไม่พายครับคือเอาคนลงลากเลยครับ
อ๋อเอา
เอาคนลงลาก
เอาการลากอวนเอาเอาคนลงล่างดีกว่าแต่จะไม่สามารถลงไปที่ลึกได้ก็จะได้แต่ปลาที่อยู่ริมริม
ครับ ครับผม ครับแล้วเราได้ได้น้อยด้วยครับแต่ถ้าเอาตัวนี้ลงไปได้ไกลแล้วแล้วกิน
อ๋อ ลากได้ไกลแล้วลากได้ยาว
ครับกินพื้นที่ได้เยอะนะ
กินไปได้เยอะอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับพ่อ
ครับ เอาไว้ไทย เหยียบตอนในน้ำครับ
เอาไว้ยืน
ครับ
นะคือเท้าเหยียบตรงนี้
ครับ
อ่ะแล้วอันนี้ครับเท้าเหยียบตรงนี้โทษนะครับเท้าเหยียบแล้วอันนี้มือจับอย่างนี้แหละครับ
ครับ
มัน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 
จับจับพี่เลยครับ
อันนี้ก็
อันนี้ก็คันคันน้ำเลิกลงไปอีกก็เหยียบพักที่สองครับ
อ๋อเอาไว้เหยียบเหมือนกันถ้าน้ำลึกถ้าน้ำลึกลงไปเหยียบอันนี้คือจะไม่ได้แล้วน้ำจะท่วมแล้วใช่ไหมครับต้องต้องเหยียบอันนี้นะฮะอ๋อเอาไว้เหยียบเหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่ว่าที่ลึกที่ตื้นขนาดไหนนะครับคุณพ่อ
ครับ ครับก็ขึ้นพักนี้ครับ ครับ ครับ
เอาละครับตอนนี้ทุกท่านคงอยากจะเห็นพี่เขาขึ้นไม้โถกเถกให้ดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับจัดให้ชมเป็นขวัญตาหน่อยครับพี่ครับ
ขึ้นบนบกว่าได้ครับต้องในน้ำครับนั่นขึ้นได้ครับ
อ๋อตัวขึ้นจริงๆเหรอครับ
ครับ
ขึ้นบกยากกว่าครับ
ยากกว่าครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่ามีบ่มีแนวพอยุ่งครับคันอยู่น้ำมันสิน้ำพอยุ่งได้ครับ
อ้าวโอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองจริงอย่างที่พี่เขานะครับโอ้ยเขาใช้ไม้โถกเถกแค่อันเดียวแบบนี้มันจะขึ้นบนบกได้ยังไงล่ะปัดโธ่บันแล้วเอาละครับถ้าอย่างนั้นเรารบกวนให้พี่ทั้งสองแสดงวิธีการลากอวนจับปลาด้วยไม้โถกเถกของจริงให้ดูกันหน่อยดีกว่าครับพี่ครับ หลังจากพี่ทั้งสองคนเตรียมอวนเรียบร้อยแล้วครับพวกเขาก็เดินลงไปในตำแหน่งที่ต้องการโดยคุณพี่บุญทันนี่ยืนจับอวนที่หลักของจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งน้ำตรงนี้จะตื้นยืนถึงนะครับส่วนพี่ลำครับแกก็เดินลากอวนไปเรื่อยๆครับซึ่งแน่นอนครับว่าความลึกก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดแหละครับเมื่อถึงจุดที่ขายืนไม่ถึงพี่ลำแกก็จะขึ้นไปยืนบนไม้โถกเถกอันที่แกพกไปด้วยและก็กระโดดไปเรื่อยๆใต้น้ำพร้อมกับลากอวนไปด้วยแบบนี้แหละครับ เวลาผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นครับพี่ลำแกก็ออกไปไกลลิบเลยทีเดียวครับแหมซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าน้ำจะลึกหรือไม่ครับแหมเท่าที่ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโหตรงที่พี่ลำแกอยู่เนี่ยครับไม่ต่ำกว่าห้าเมตรแน่ๆครับว้ายแถมยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดซะด้วยครับทีมงานถึงกับต้องโหนั่งเรือตามถ่ายกันเลยทีเดียวล่ะครับ และตอนนี้ก็เหมือนว่าจะสาแก่ใจพี่เขาแล้วนะครับแหมเพราะลากอวนออกไปถ้าจนพอใจแล้วพี่เขาก็จะลากอวนกลับมายังที่ที่ยืนถึงนะครับแล้วก็จะเอาอวนขึ้นกันแล้วล่ะครับ โอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นครับได้ปลามาเห็นเห็นเลยครับนี่ครับโอ้โหแม่วิธีนี้มันช่างสุดยอดซะเหลือเกินครับอย่างที่เขาบอกไปตอนต้นครับเมื่อไปยังน้ำลึกได้ก็แสดงว่าเรามีพื้นที่ในการจับปลามากขึ้นนั่นเองแม่ดูดูไปวิธีของพี่เขาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนี่ครับในเมื่อเรามากันถึงที่นี่แล้วทีมงานครับเราจึงขอลองดูสักหน่อยครับว่าไอ้ไม้โถกเถกเนี่ยมันจะใช้ยากสักแค่ไหนกันเชียว แม่ อาจจะเป็นเพราะน้ำมันตื้นไปแล้วมั้งคราวนี้ลองมาน้ำลึกกันบ้างดีกว่าเอาแบบที่พี่เขาทำกันบ้างนะครับ แม่ขนาดนี้แล้วคงต้องแปลว่ามันไม่ธรรมดาแล้วครับไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทำได้อย่างแน่นอนนะครับเอ๊ว่าแต่วิธีแบบนี้ในอนาคตนี่มันจะไม่หายไปหรอครับ
ก็สืบทอดโดยการที่ วัยรุ่นเมื่อเริ่มหาปลาได้นะครับก็มาหาปลากับพ่อแม่ลุงป้าน้าอานะครับก็จะมาหัดใช้ใช้ไม้โถกเถกนี้ในการหาปลานะครับก็เริ่มเป็นการฝึกซึ่งซึ่งไม่ฝึกไม่ยากนะครับการ ลากอวนหาปลาโดยไม้โถกเถกนั้นน่าจะมีเฉพาะที่บ้านนาว่าอำเภอภูเวียง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของชาวบ้านตำบลนาว่าแห่งนี้นะครับที่ปรับตัวและหาวิธีการเพื่อให้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดครับและยังส่งต่อความรู้นี้ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานให้สืบต่อไปด้วยครับเรียกว่าสุดยอดไปเลยล่ะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมมันตราวารีจังหวัดขอนแก่นครับที่สนับสนุนที่พักดีๆด้วยนะครับ พูดถึงการไถนาด้วยควายในปัจจุบันนี้มีเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการทุ่นเวลามากครับแต่การไถนาด้วยควายนั้นเป็นการประหยัดครับลดต้นทุนให้กับชาวนาได้อย่างมากเลยทีเดียววันนี้กิจกรรมการแข่งขันการไถนาจึงเป็นการส่งเสริมให้คนรู้คุณค่าของควายด้วยนะครับส่วนผู้แข่งขันนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเหล่าบรรดาชายหนุ่มในหมู่บ้านและที่เรียกเสียงเชียร์ก็เขยฝรั่งนี่แหละครับถ้าควายกับคนพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ